สวัสดีปีใหม่ลูกค้าคนสำคัญของ KBank Private Banking รวมไปถึงผู้ชม KBank Private Banking YouTube Channel ของเรา ในที่สุดเราทุกคนก็ผ่านปี สองพันยี่สิบ ที่มีเหตุการณ์พิเศษพิเศษ พร้อมๆไปกับการเหวี่ยงขึ้นลงของราคาสินทรัพย์ทุกชนิด แบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในรอบหลายสิบปี เหตุการณ์แรกคือการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ทำให้เกือบทุกประเทศต้องล็อกดาวน์ ยุติกิจกรรมทางเศรษฐกิจเพื่อควบคุมการแพร่ระบาด เหตุการณ์ที่สองคือการเลือกตั้งในสหรัฐ และเหตุการณ์สำคัญในช่วงปลายปี ซึ่งเป็นเหมือนของขวัญรับปีใหม่ของพวกเราทุกคน คือความคืบหน้าของวัคซีนโรคโควิด สิบเก้า ถึงแม้ว่าตลาดจะผันผวนมาก เช่น ตลาดหุ้นโลกตกหนักไปมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่กลับปิดสิ้นปีที่กำไรเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่านักลงทุนของเราจำนวนไม่น้อย สามารถสร้างผลตอบแทนที่น่าประทับใจ ผ่านการลงทุนในกองทุนหุ้นกลุ่มผู้ชนะที่เราได้แนะนำไปที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่า Index เราคาดว่าในปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด เศรษฐกิจโลกจะพลิกฟื้นขึ้นได้ โดย ไอ เอ็ม เอฟ ได้พยากรณ์ไว้ว่าเศรษฐกิจโลกจะโตกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ จากที่หดตัวไปมากกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ในปีที่แล้ว และในบางเศรษฐกิจเราพบว่าไตรมาสสองของปีที่แล้วในบางประเทศตกต่ำสาหัสกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ปัจจัยที่จะต้องเกิดขึ้นจริงเพื่อให้เศรษฐกิจฟื้นได้ตามที่เราคาด ได้แก่ หนึ่ง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกต้องได้รับวัคซีน ทำให้การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จบลง สอง ความสัมพันธ์ระหว่างจีนและสหรัฐจะต้องดีขึ้น ทำให้การค้าระหว่างประเทศฟื้นตัวได้บ้าง เช่นราว ห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับการหดตัวกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ในปีที่แล้ว และ สาม นโยบายการเงินและการคลังต้องอยู่ในโหมดผ่อนคลาย เราคาดว่าธนาคารกลางทั่วโลกยังจะคงดอกเบี้ยในระดับต่ำ และอัดฉีดสภาพคล่องตราบเท่าที่เงินเฟ้อไม่พุ่ง ในด้านงบใช้จ่ายภาครัฐ มีแนวโน้มที่จะมีขนาดเล็กลง แต่ตรงจุดขึ้น เช่นในฝั่งสหรัฐจะเน้นช่วยชนชั้นกลางและกระตุ้นการจ้างงาน ในด้านจีนก็จะโฟกัสไปที่ธุรกิจขนาดกลางและเล็ก การใช้จ่ายในประเทศ และการลดฟองสบู่ในภาคอสังหาริมทรัพย์ อย่างไรก็ตาม การฟื้นตัวจะไม่ทั่วถึง เพราะภาคบริการ เดินทาง ท่องเที่ยว ยังต้องใช้เวลาอีกกว่า สอง ปี เช่น ถึงปี สองพันยี่สิบสอง เป็นอย่างน้อย ถึงจะเห็นภาพการฟื้นตัว ในด้านค่าเงิน ผลจากเศรษฐกิจและการค้าโลกที่ฟื้นตัวขึ้น รวมทั้งแผนการใช้จ่ายงบประมาณของสหรัฐจะทำให้เงินดอลลาร์อ่อนค่าลงต่อเนื่องจากปีที่แล้วที่อ่อนค่าไปแล้วกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สวนทางกับสกุลเงินในประเทศเกิดใหม่ที่จะแข็งค่าขึ้น ความเสี่ยงที่นักลงทุนจะต้องติดตามนะคะ ในเรื่องแรกคือการที่รัฐบาลต่างๆใช้เงินกระตุ้นเศรษฐกิจไปจำนวนมากทำให้หนี้สาธารณะพุ่งขึ้นทำสถิติสูงสุด ด้วยมูลค่าหนี้รวมสูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ กว่า สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของขนาดเศรษฐกิจโลก ซึ่งเปรียบเสมือนรอยแผลเป็นจากวิกฤตแต่ก็ยังโชคดีค่ะที่ต้นทุนทางการเงินหรือดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายอยู่ในระดับต่ำ ความเสี่ยงที่สองคือการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งในประเด็นนี้เราเชื่อว่าหลายประเทศจะใช้วิธีการควบคุมกิจกรรมทางเศรษฐกิจและปิดบางพื้นที่ ไม่ใช่เป็นการปิดประเทศเต็มรูปแบบเหมือนที่เกิดขึ้นในช่วงต้นปีที่แล้ว และความเสี่ยงเรื่องสุดท้ายคือความขัดแย้งระหว่างสหรัฐและจีนในการยังคงช่วงชิงการเป็นมหาอำนาจทางทางด้านการค้าเทคโนโลยีและตลาดการเงิน แม้หลายอย่างเช่นข้อตกลงแบบกีดกันทางการค้าเดิมๆจะยังอยู่ แต่แนวทางของคุณโจไบเดนจะสะท้อนความร่วมมือการประนีประนอมมากกว่าสมัยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ บทเรียนจากปีที่แล้วบอกเราว่าความเสี่ยงที่คาดไม่ถึงหรือเหตุการณ์ที่บางครั้งก็หาวิธีรับมืออย่างทันท่วงทีไม่ได้ สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ดังนั้นการกระจายความเสี่ยงและการบริหารเชิงรุกจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตาม ปีนี้จะยังเป็นปีที่ดีสำหรับการลงทุนในกองทุนหุ้น แต่ก็จะท้าทายมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะราคาหุ้นหลายกลุ่มเพิ่มขึ้นมากในปี สองพันยี่สิบ สำหรับหุ้นเราแนะนำให้เลือกเฉพาะกองทุนหุ้นที่มีศักยภาพในการสร้างกำไรให้ทันกับราคาหุ้นที่สูงขึ้น อีกทั้งยังต้องเป็นหุ้นของบริษัทที่สามารถต้านทานความผันผวนต่างๆได้ กองทุนหุ้นที่เราแนะนำได้แก่กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มหุ้นหรือกองทุนหุ้นเอเชียที่ไม่รวมญี่ปุ่น โดยเน้นไปที่จีน ซึ่งกองทุนที่เราแนะนำไปในปีที่แล้วสร้างผลตอบแทนได้มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จีนรอดจากสภาวะเศรษฐกิจถดถอยได้ในปีที่แล้ว และปีนี้ก็ยังคาดว่าเศรษฐกิจจะสามารถเติบโตได้ต่อเนื่องและโดดเด่น ไอ เอ็ม เอฟ คาดว่า จี ดี พี ของจีนในปีนี้จะเติบโตมากกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เอง จีนจะเริ่มใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับใหม่ ที่เน้นการบริโภคภายในประเทศ ลดการพึ่งพาต่างชาติ ควบคู่ไปกับวางการวางเส้นทาง ในการพัฒนาเทคโนโลยีและสร้างนวัตกรรมอย่างก้าวกระโดด สอง กองทุนหุ้นที่สอดรับกับกระแสการเปลี่ยนแปลงหลักของโลก หรือกลุ่มเมกะเทรนด์ได้แก่ หุ้นนวัตกรรมที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตและธุรกิจแนวใหม่ เช่น e-commerce online communication และ remote service ถัดมาก็จะเป็นหุ้นกลุ่ม Healthcare โดยเน้นไปที่นวัตกรรมทางการแพทย์ และการดูแลรักษาสุขภาพ ทั้ง Health Tech และ MedTech ถัดมาก็จะเป็นกลุ่มหุ้นรักโลกและสร้างความยั่งยืน เช่นในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับพลังงานสะอาด และการจัดการสิ่งแวดล้อม ซึ่งกองทุนที่เราแนะนำในกลุ่มนี้ ปีที่แล้วก็สร้างผลงานที่โดดเด่นระหว่าง สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากหุ้นแล้วการกระจายลงทุนในสินทรัพย์อื่นก็สำคัญ เช่น การเสริมรายได้ให้พอร์ตลงทุนผ่านการลงทุนในกองทุนหุ้นกู้เอกชนในเอเชีย สกุลดอลลาร์สหรัฐ ที่ยังคงให้ผลตอบแทนสูงกว่าภูมิภาคอื่น และมีอัตราการผิดนัดชำระหนี้ที่ต่ำกว่า กองทุนที่เราแนะนำในกลุ่มนี้ ปีที่แล้วสร้างผลตอบแทนอยู่ประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อีกสินทรัพย์หนึ่งที่ขาดไม่ได้คือทองคำที่มักทำหน้าที่กระจายความเสี่ยงให้พอร์ตลงทุน โดยเฉพาะในยามที่ตลาดผันผวน และสุดท้ายสำหรับนักลงทุนที่ไม่ต้องการสภาพคล่อง สามารถล็อกระยะเวลาลงทุนได้นาน การลงทุนในผลิตภัณฑ์ประเภท Fixed Maturity Product หรือ เอฟ เอ็ม พี Private Debt Private Equity รวมทั้ง Hedge Fund ในบางกลยุทธ์ ก็จะช่วยให้ท่านลดความผันผวนในระยะสั้น และสร้างความมั่งคั่งให้พอร์ตการลงทุนในระยะยาวได้เช่นกัน ขอบคุณสำหรับทุกๆความไว้วางใจ และขอให้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เป็นอีกหนึ่งปีที่เราจะชนะไปด้วยกัน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ